มาแล้วแม่จ๋าโกวาที่หนูอยากได้ โกวาที่หนูอยากใส่ โกวาวาที่หนูอยากได้ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ เช้าวันพฤหัสนะคะ วันนี้เป็นวันรวยนะคะ <laughs> ทุกคนรู้ดีว่าวันนี้เป็นวันหวยออกนะคะ ใครจะเป็นผู้โชคดีนะคะ รางวัลที่หนึ่งจะเป็นของใครเอ่ยวันนี้นะคะ เราจะมาดูกันนะคะว่าวันนี้นะคะ เอ่อ เราจะได้กินถุงยังชีพ <laughs> หรือว่าเป็นสเต็กนะคะ <laughs> หรือว่าจะเป็นกุ้งมังกรนะคะ วันนี้นะคะ เราจะได้รู้กันแหละว่าจะเป็นบาร์บีคิว จะเป็นสเต็ก หรือว่าจะเป็นสเต็กขาแกะนะคะ วันนี้วันรวยของทุกคนนะคะ ทุกคนมีสิทธิ์ลุ้นนะคะ วันนี้นะคะ ก็เป็นวันพฤหัสนะคะ อากาศที่ฝรั่งเศสนะคะ อ่า อยู่ที่ห้าองศานะคะ วันนี้นะคะ นี่นะคะ บรรยากาศนะคะ เดี๋ยวประมาณสี่โมงครึ่งนะคะ เราจะมาลุ้นกันนะ ว่ารางวัลที่หนึ่งเนี่ยจะเป็นของใครนะคะ จังหวัดไหนนะคะ ทุกคนมีสิทธิ์ลุ้นถ้าซื้อนะคะ รางวัลที่หนึ่งนะคะ เราไม่รู้หรอกว่า วันนี้เรามีเงินติดกระเป๋าแค่ร้อยบาท แล้วเราไปซื้อลอตเตอรี่สักหนึ่งใบแล้วเกิดถูกรางวัลที่หนึ่ง ค่ำนี้เราอาจจะเป็นเศรษฐีก็ได้ ใครจะไปรู้ดวงแต่ละคนโชคชะตาแต่ละคน บางครั้งไม่เหมือน บางครั้งนะคะ โชคชะตานะคะ ก็เล่นตลกนะคะสำหรับวันนี้ก็ขออวยพรนะคะ ให้ทุกคนโชคดีเป็นเศรษฐีทุกคนนะคะ สวัสดีค่ะ มาแล้วแม่จ๋าโกวาที่หนูอยากได้โกวาที่หนูอยากใส่โกวาที่หนูชื่นชอบนะคะ สวัสดีค่ะ